สวัสดีตอน 11 โมงค่ะทุกคนกินข้าวกันหรือยังคอมเมนต์บอกพี่แป้งชมหน่อย และคลิปนี้นะคะพี่แป้งชมจะพาน้องๆไปรับของฟรีที่ทำง่ายภายใน 1 นาทีค่ะ นั่นก็คือหมวกแก๊ปยีนๆแบบนี้นั่นเองนะคะแถมมีลายผีเสื้อแบบนี้บ่งบอกว่าเป็นยุคแบบ Y2K มากใส่ได้ทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายเลยนะคะ และของฟรีชิ้นนี้นะคะน้องๆทุกคนเขาแจกเพียงแค่ 30,000 ชิ้นเท่านั้นบอกเลยว่าแจกเยอะมากของก็ไม่ได้ลดไวนะคะน้องๆทุกคนมีสิทธิ์ที่จะได้แน่นอนเข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะพี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมนะคะ และบอกเลยว่า map นี้นะคะน้องๆบัญชี Roblox ของทุกคนต้องอายุ 13 ปีขึ้นไปนะคะ ใครอายุไม่ถึง 13 เข้า map นี้ไม่ได้ไปปรับก่อนนะ และเมื่อน้องๆเข้ามานะคะ ให้น้องๆเนี่ยกดปุ่มด้านซ้ายมือนะคะ ที่อยู่ตรงนี้ตามพี่แป้งได้เลยเราจะได้เงินมานะคะ ซึ่งต้องดูด้วยว่าน้องๆได้มาประมาณเท่าไหร่นะคะจากนั้นเหมือนเดิมเลยค่ะน้องๆง่ายมากๆเหมือนครั้งที่แล้วเลยนะที่พารับกระเป๋านะคะให้น้องๆกดรูปกระเป๋าด้านล่างขวามือตรงนี้ที่แป้งวงกลมไว้นะคะ จากนั้นเนี่ยน้องๆก็ดูว่าเฮ้ยกระเป๋ายังไม่หมดเลยแถมหมวกอันนี้นะคะ ใช้เหรียญภายในเกมนะคือ 25,000 เหรียญค่ะ ซึ่งเหรียญนะคะจะอยู่ด้านบนของเราดูว่าตัวเองเนี่ยมีเหรียญพอที่จะซื้อหมวกนี้ไหมซึ่งมันใช้เหรียญในเกมนะคะ บอกแล้วว่า1นาทีก็ได้นะคะเพราะน้องๆฟาร์มทรงผมอะไรที่พี่แป้งพาทำก่อนหน้านี้มีเยอะแน่นอนค่ะกับเหรียญสีทองนั่นเอง ซึ่งพอน้องๆนะคะ มีเหรียญครบแล้วน้องๆกดคำว่า buy with coin ได้เลยนะคะ ตรงนี้เลยนะคะน้องๆ จากนั้นก็กด yes ไปได้เลยจะขึ้น buy item 0 Robux มาให้กับน้องๆก็กดรับของฟรีชิ้นนี้ได้เลยค่ะแต่สำหรับใครนะคะที่ไม่มีเหรียญเลยสักเหรียญเนี่ยเดี๋ยวไปดูกันว่าทำยังไงบ้างซึ่งพี่แป้งชมแนะนำให้น้องๆนะคะ มาเล่นมินิเกมตรงนี้นะคะคำว่าโซโล่นะคะจะมีโหมด easy medium แล้วก็ hard นะคะซึ่งโหมด hard เนี่ยน้องๆจะได้เงินเยอะที่สุดนะคะโหมด easy ก็จะได้เงินน้อยสุดเพราะมันง่ายที่สุดก็แนะนำให้เล่นโหมด hard ไปแล้วกันนะคะน้องๆต้องเล่นหลายรอบหน่อยนะคะ จนกว่าจะได้เงินครบ 25,000 เหรียญแล้วก็มาแลกของฟรีชิ้นนี้ได้เลยค่ะ ใครที่ได้แล้วอย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่แป้งชมด้วยนะ